ได้เวลามาหาไต่เขียดแล้วครับ ใส่เบ็ด เบ็ด 14 หลังครับ แต่หาเขียดยากยาก เอ้ย ถ้าเห็นก็บอกผมเด้อ เขียด ไสน้อ โอ้ย ได้จักหลัง เจ็ดหลัง เฮ้ย เจ็ดโต อีกเจ็ดโตอยู่จั่งใดน้อ หาไปนำกันครับ อยู่ไส อยู่ไส มันเห็นแล้วตัวนึง เอ้อ เข้าป่าแล้วครับ อยู่ไฟนั่นแหละ มันเตะมันสิไปแล้ว มันขึ้นโคกแล้ว ผมเอาก่อนครับ มันบ่ทันมัน เอ้ย ตัวน้อย ตัวน้อย ตัวที่เถิก ได้แล้วครับ ถือว่าได้เรียบร้อย แปดแล้ว ได้แปดหลังแล้ว <laughs> โอ้ย ที่เป็นแนวนี้ คือเป็นจั่งซี้ ทำไมเป็นแบบนี้ พ่อให้ง่ายบ่น้อ ยังเอาเบ็ดลำนี้ไปใส่ก่อนอยู่ มันเขียดอีแอสองตัวสามตัว โอ้ย น้อยโพดนั่นก็เลย นี่ อีแอ นี่ ล่ะ นั่นล่ะ เออ นั่นน่ะ ละ อีเหี้ย <laughs> ตัวน้อยนึง หาเขียดโม่บ่พ้อจักเทื่อ หาจั่งใดจั่งสิได้มันน้อ วนอยู่นี่ล่ะ วนหาจนได้ละมื้อนี้ หาได้ครบแล้วก็สิไปใส่ ใส่แล้วก็สิมาหาไต่อีก ไปยามรอบดึก ซุเทื่อมันบ่ยาม คนมาเอาเบิดยามเช้า จักว่าจั่งใดเว้ย ของนั่นนอนตื่นเช้าอยู่ แต่มันหนาว ยามเช้า เอาเก่าตัวว่าออกไปยังเจ้าจูงควายออกมาเนาะ โอ้ย ไคอยู่ หลับตาคนยังได้อยู่ หม่องใดไต่อันเขาบ่เห็นน่ะ ได้ตัวใหญ่อยู่ มื้อเช้าได้ตัวเดียวเนาะ โอ้ย อันเนาะ ไคอยู่ บ่เบิด <laughs> ตัวโลอะมั้ง มื้อเช้า มีบ่ มีบ่ เอาแมงจีซอน เอ้ย จีหลินบ่ จีรอบ่ ไปใส่ เอาจีรอไปใส่นำเนาะ หล่อนดีคักๆ เด้ แมงตะแตกกันเด้ เอาแมงจีรอเอา มาให้แม่ครับ <coughs> ให้หันบ่ไหว <coughs> มันสิมีบ่ไฮ่นี่ ยามเฮาบ่เอาอันเห็นเร็วๆ เด้ ตัวดึงๆ เด้งเด้ ยามเฮาหาบ่เห็นแหม ผู้ใดอันเห็นไต่เขียด เห็นตาเขียด บอกผมแหน่เด้อ ผู้ใดก็ดี นี่หาตั้งโดนใส่เบ็ดนี่แค่ 14 หลัง หาพ้อไหม ผู้ฮู้จักตาเขียดดอกหวา คันบ่เห็นจังๆ บ่ได้เด้ <laughs> โอ้ย ปานนั้นพากัน ปานนั้นก็มักใส่เบ็ดแซวซะข้อย โอ้ย ถ่ายให้หมู่เจ้าเบิ่งยามเช้านี่ โตปลา หาจับเขียดจังซี่ล่ะใส่ นั่นแหละ เว้ามาก็ลิ้นก็พันกัน สมคนนั่นพิการ โอ้ย หนาวเด้แบบเย็นอยากเด้ ข้างหนึ่งฮ้อน ข้างหนึ่งเย็นเนาะ โอ้ย เป็นจั่งใดดอก ย้อนเขาว่าคนพิการเนาะ พิการ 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 นั่นจั่งซี้ล่ะ <laughs> นะ เว้าโม้หัวม่วนพี่น้อง อย่าลืมเด้อ กดไลค์กดแชร์แหน่ อย่างไรให้คนพิการคนนี้มีกำลังใจแหน่ สร้างคลิปสร้างหยังต่อไป กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เม้นมาบอกกันนำ หยังก็เลย เม้นมาบอกกันด้วย โอ้ อันนี้คือบ่มีบัดนี้เขียด ไปจั่งใดน้อ ย่านนี้ได้เอาซุมนี้ไปใส่ก่อนอยู่ สุดท้ายนี้ก็ ผมสิเซาส่ำนี้ เซาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ เพราะว่าหาเขียด <laughs> มันยาก หาบ่ได้แหม มันมีเขียดแหม เนี่ย หาไปจั่งใดก็บ่เห็น อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เม้นมาบอกกัน อันใดก็เลย หาจั่งเขียด หาจั่งใด <laughs> ตาเขียดเป็นจั่งใด แบบใด แยงไฟแต่บ่เห็นแหม มิดจี่ลีอยู่ <laughs> เอ้า แค่นี้ล่ะเนาะครับเนาะ